โอเค จุงกะสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าของวันพระนะครับเนาะเดี๋ยวเราก็ไป ยะถากัน ก่อนนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปทำบุญใส่บาตรกันนะครับเนาะเรามาใส่บาตรยะถาด้วยกันแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง หน่วยมารู้สั้นเราไม่ไปเตอเคพี่น้องหลังจากที่เรา ยะถาแล้วก็ทำบุญใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมีอีกอย่างหนึ่งสำคัญก็คือ บังสกุลพี่น้องนะครับเนาะเราจะมีชื่อนะครับเนาะของบรรพบุรุษเราแล้วก็ ซองนะครับเนาะปัจจัยนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นรายชื่อ ของ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเราก็จะเขียนรายชื่อไว้ตรงนี้นะครับเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปเผาแล้วก็ อุทิศให้กับบรรพบุรุษของเรานะครับเนาะแต่เงินก็จะไว้ตรงนี้พี่น้องนะครับเนาะเราก็จะมีวิธีการนี่ก็จะเป็นของที่ให้หลวงพ่อบังสกุลให้กับบรรพบุรุษของเราพี่น้องจากนี้ไปเราก็จะมานั่งรอวิธีการสวดมนต์ ดาวตรงนี้เฮ้ยแต่ก็สิตะกี้ดาต่อทัสินโม โอเคครับตอนนี้บรรยากาศวันพระนะครับเนาะช่วงเช้าๆก็ทุกคนทุกท่านก็จะมาทำบุญใส่บาตรกันเดี๋ยวผมจะขอ ไปช่วยเก็บข้าวต้มนะครับเนาะแล้วก็ยกสำรับข้าวนะครับเนาะให้กับหลวงพ่อเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากนะครับแล้วเดี๋ยวช่วยกันนะครับเนาะบรรยากาศ ประมาณนี้พี่น้อง นะครับเนาะ ไปเดี๋ยวผมขึ้นไปด้านบนไปเนาะผมจะพาช่วย ยกกับข้าวนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็จะเอากับข้าวมาเปลี่ยนกันตรงนี้นะครับเนาะเพราะทำพิธียะถาเสร็จเรียบร้อยก็จะเปลี่ยนตรงนี้แล้วก็จะมีพี่น้องเรานะครับมาช่วยกันยกไป วางเป็นสำรับถวายหลวงพ่อตรงโน้นพี่น้องก็มารวมด้วยช่วยกันพี่น้องไปเดี๋ยวผมก็จะมาช่วยยกกับข้าว ช่วยกันพี่น้อง นะครับเนาะ ผมจะยกมือหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวก็ยกอันนี้ก็เราจะถือกล้องนะครับเนาะประมาณนี้ ตอนนี้ช่วยยกก่อนว่ามันจะลงไปแล้วนี่ นะครับก็ประมาณนี้ครับข้าวต้มเยอะมากวันนี้นะครับนะเพราะว่าถ้าไม่เอาออกข้าวต้มเขาจะเต็มบาตรนะครับเนาะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นของหลวงพ่อพี่น้องเราก็จะมา ใส่ โอเคก็เดี๋ยวผมก็จะขอพัก แป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะ ช่วย กันเทข้าวออกจากบาตรแล้วก็หยิบข้าวต้มออกนะครับเนาะนะครับเราก็จะมีจิตอาสานะครับเนาะมาช่วยกันนะครับเนาะคนมาเดียวกันน้ำใจนะครับเนาะโอเคแล้วผมช่วยตรงนี้แป๊บนึงครับผมช่วยเขายกกับข้าวแป๊บนึงครับพี่น้อง พี่น้อง เซาะกราวบ้านน้ำขุนนะครับก็จะพากันเอากับข้าวมาให้หลวงพ่อยะถานะครับเนาะยะถาเสร็จก็จะเอาไปเปลี่ยนตรงโน้นนะครับนอกจากนั้นก็จะมาทำบุญใส่บาตรกันนะครับเนาะวันนี้ก็จะเป็นวันพระนะครับเนาะถ้าเป็นภาษาเขมรเราก็จะเอาเบนทมบอกโอนเบนทมการถือบนตาบาตรเบนทมตือบนกุศลปอยไปเอา องโอนนะครับเนาะให้บรรพบุรุษของเรานะครับ เมื่อช่วง เมื่อวานช่วงเย็นแล้วก็ช่วงเช้าวันนี้นะครับเนาะตั้งแต่ตี 4 ตี 5เราก็ได้ทำพิธีแซนโดนตาแล้วก็จะกันจือโดนตาไปแล้วนะครับเนาะหลังจากนั้นช่วงเช้า7 โมง 8 โมงเราก็มาทำบุญใส่บาตรร่วมกันนะครับเนาะ วันนี้ข้าวต้มกับข้าวเยอะมากพี่น้องมาเดี๋ยวเราก็จะมาช่วยกันเก็บนะครับเนาะวางเลยครับตรงนี้ก็ได้ตรงไหนก็ได้จัดเลยวางนี่บนนี้ก็ได้ โอเคพี่น้องมาเดี๋ยวผมไปช่วยเขาเก็บ ยกสำรับตรงนั้นนะครับมาวางให้หลวงพ่อตรงนี้แล้วก็ไปดูแลข้าวต้มในฝาบาตรนะครับเนาะแล้วก็คนไทยเชื้อสายเขมรนะครับเนาะหลังจากที่แซนโดนตาเมื่อวานเสร็จเรียบร้อยจากจีโดนตาเสร็จเรียบร้อยวันนี้ก็มาทำบุญช่วงเช้ากันพี่น้องบรรยากาศบ้านเราก็ประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับเนาะ วันนี้ทุกคนจะแต่งตัวสวยๆมาทำบุญตักบาตรอุทิศบุญให้กับบรรพบุรุษของเราพี่น้อง เดี๋ยวเราช่วยเก็บข้าวต้มกันพี่น้องเอาออกจากฝาบาตรนะครับมันเต็ม ตุกเตียอยู่สุเจอเลยไหมน่ะ เริ่มทยอยกันมากันเยอะแล้วนะครับเนาะกับข้าวก็จะไม่มีที่วางแล้วพี่น้องเบิ้งหมาตัวนี้นะครับเนาะเจ้าของแกมานะครับมันก็เข้ามาด้วยนะครับเนาะติดเจ้าของจริงๆพี่น้องไล่มันก็ไม่ไปพี่น้องก็จะนอนรอนะครับสั่งให้รอนะครับเนาะ เจ้าของก็ ยะถานะครับเนาะทำบุญนะครับเนาะแต่ หมาก็มาด้วยพี่น้องนะครับเนาะติดเจ้าของจริงๆครับตัวนี้ติดเจ้าของมากนะโอเคไปทำชมบรรยากาศนะครับเนาะจากนี้ก็จะ พอหมดคนครับก็จะนิมนต์หลวงพ่อขึ้นมาฉันนะครับเนาะแล้วก็ ทำพิธีการสวดมนต์แล้วก็บังสกุลให้กับบรรพบุรุษของเราต่อไปพี่น้องก็จะเป็นภาษาไทยภาษาเขมรก็เทอบนนะครับเนาะเบนทมเนาะศาสตร์ใหญ่ของ คนไทยเชื้อสายเขมรนะครับเนาะอันนี้เราก็อยู่ที่วัดเสาะกราวนะครับวัดเสาะน้ำขุ่นบ้านเนาะตำบลหนองบอนอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะวันนี้ก็มาชมบรรยากาศกับพี่น้องชาวบ้านหนองน้ำขุ่นที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนาะการทำบุญบังสกุลนะครับเนาะ ทำบุญเบญทมโดนตาประเพณีของคนไทยเชื้อสายเขมรบ้านเรานะครับเนาะก็ได้มา ทำบุญตักบาตรพี่น้องเราจะเบิ่งหลังจากนี้ก็จะรอ พระ มาทำพิธีแล้วก็บังสกุลก็มาชมพิธีการจุด บังสกุลแล้วก็ พิธี ประเพณีของคนไทยเชื้อสายเขมรเชื้อสายเขมรบ้านเราต่อไปพี่น้องโอเคแล้วทุกคน ครับเนาะหลวงพ่อก็ตีละครั้งแล้วครับเนาะทุกคนเราก็พี่น้องเราก็มาหมดกันแล้วครับเนาะตอนนี้ก็จะ ทำพิธีถวายพระนิมนต์พระถวายพระฉันเช้านะครับนอกจากนั้นก็ทำพิธีสวดมนต์แล้วก็บังสกุลต่อไปพี่น้องก็บรรยากาศการมาทำบุญวันพระ ป้าพี่น้อง ไงเนี่ยโอ้โหหาเริ่มจะนับบอกโอเลย วันศาสตร์ใหญ่หรือว่าเบญทมนะครับเนาะเสาะน้ำขุ่นนะครับเนาะ ตะลุงตะโคนชัยบ้านเรานะครับก็ประมาณนี้พี่น้อง คนเยอะมาก อัตปรับ พี่น้อง ตอนนี้เราก็เอารายชื่อนะครับเนาะ หลังจากที่หลวงพ่อឆាក់ទៅ ហើយ អុយ ហើយ ตัวนี้ ហើយ
ចូល
នោះហើយ ចូល ឆាប់អុយ ឆាប់អុយ លោកឆាក់ហើយ ណាលេខពេទ្យ
នេះទៅពេទ្យចឹងទៅណា
ที่มาโทรอีกเนี่ย นู่นตรง เนี่ยครับ จะเป็นรายชื่อบรรพบุรุษ តែក្នុងនោះហើយ ដាក់ក្នុងនោះហើយ ទុកអុយ ទុកគីស្រោយទឹក តែគីស្រោយក្នុងនោះហើយទៀត
នេះ ឯងខ្លាចស្តាងគីសលនៅក្នុងនេះខ្លាំង เลยតាំងឬអុយក្នុងមួយ
មែនบ่ អុយក្នុងមួយគឺយូរ អុយឆាប់ឆែក យកអុយគីស្រោយទឹកដាក់ក្នុងនេះទៀត พอเราจุดรายชื่อส่งบรรพบุรุษนะครับเนาะ ทำบุญนะครับเนาะ ให้กับทุกคน ก็จะมีรายชื่อของทุกคนเด้ เขาจะนำไว้ ใครมีรายชื่อ แล้วก็จะมียอดเงินนะครับเนาะ ก็จะได้รับทุกคนที่เขามีรายชื่อ ไม่มีรายชื่อ ចាំតែបានរាប់ស្តាងនេះទូ โน่ พี่น้อง แม่นเลย
យល់ស្អីចាក់
พี่น้องมา ตอนนี้เราก็กำลังจุดนะครับเนาะ จากนั้นจุดเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้ ตอนที่ช่วงหลวงพ่อยะถานะครับ เราก็จะเอาตัวเนี้ยไปรดนะครับเนาะ เพื่อส่งบุญ อุทิศบุญกุศลเนี้ยให้กับบรรพบุรุษของเราพี่น้อง การจุด ถ้าเขมรเองគេហៅការអុជឧទ្ទិសបុណ្យកុសលឲ្យบรรพบุรุษนะเนาะ ก็គេហៅបង្សុកូល បង្សុកូល បង្សុកូ បងប្អូន ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ เหมือนการส่งทำบุญส่งถึงให้กับบรรพบุรุษของเรานะครับ ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็คือการทำบุญตามนี่แหละพี่น้อง ไม่รู้แหละความเชื่อของเรานะครับ แต่รับไม่รับไม่รู้แหละ เพราะเรายังไม่เคยตาย <laughs> ไอ้คนที่ตายก็ไม่เห็นโทรศัพท์มาบอกว่าได้รับไหมนะ ตาเทือนแกว่า ตาเอิญแกว่าสั้นพี่น้อง จะมาย้อยมาดู ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ พิธีกรรมการทำบุญวันนี้นะครับเนาะ พระสงฆ์มันก็โอเคครับผม EP นี้ คลิปนี้ก็จะขอลา คลิปก็สวัสดีครับผม พบกันใหม่ปีหน้า ไปละพี่น้อง บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม